สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง KhonThueBet ครับวันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสมารีวิวรอกอีกแล้วนะครับ อ่าเป็นรอก spinning นะครับรอกตัวนี้นะครับก็คือน้องๆ เอฟ ซี เนี่ย สั่งมานะครับพร้อมนี่ฮะก็คือสาย พี อี นะครับ มาให้ส่งมาให้ผมนะฮะเป็นคนโหลดให้นะครับซึ่งรอกตัวนี้ก็จริงๆแล้วก็ออกมานานสักพักนึงแล้วฮะสักระยะหนึ่งนะครับ ก็แต่ก็ยังได้รับความนิยมนะครับก็มาดูกันว่าเดี๋ยว มาแกะ bubble นะครับ แล้วก็มาดูกันเลยว่ารอกตัวนี้เป็นรอกอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเรื่องของ option ของรอกตัวนี้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่มีที่มีให้มาในรอกตัวนี้ว่าทำไมนะครับถึงมันออกมาสักระยะหนึ่งแต่ก็ยังได้รับความนิยมของหมู่หมูนักตกปลาโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะ นี่ก็คือสิ่งที่ อ่าเขาแถมมาให้นะครับ ก็ ก็เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของพวก น้ำมันนะครับนี่จริงๆด้วยครับน่าจะเป็นน้ำมันพวก ดูแลรักษารอกนะครับนี่ reel oil นะครับใช่เลยนะครับสองหลอดนะครับ สองหลอดเลยนะครับตอนที่ผมซื้อสักสามปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีให้มานะครับแต่ตอนนี้นะครับใครสั่งรอกนะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีน้ำมันไว้ดูแลรักษารอกถือว่าคุ้มนะฮะแค่ น้ำมันนี่ก็โอเคแล้วครับนี่ฮะสองอันนะครับ โอเคครับต่อไปครับ นี่ครับก็หลายๆคนนะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากับรอกตัวนี้นะครับนี่ก็คือเป็น สัญลักษณ์นะครับของรอกตัวนี้นะครับก็คือรอกนะฮะยี่ห้อ KastKing ครับ Sharky ทรีครับผม โอเคเดี๋ยวมาขอแกะรอกกันก่อน นี่ก็คือสภาพของกล่องนะครับโดยรวมนะฮะ ก็นี่ครับมีรายละเอียดแบบนี้นะฮะ ก็เป็นบอกว่านี่ก็คือ Sharky แล้วก็ขีดสามสี่ก็คือ Sharky สามนะครับ ซึ่ง ผลิตจากนะฮะ Made in China นี่เองนะฮะนี่ประเทศจีนนะครับแต่รอกตัวนี้นะครับเป็นรอกแบรนด์นะครับเขาเขียนไว้ที่แคลิฟอร์เนียนะครับน่าจะเป็นรอกของทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกานะครับแต่ว่าถูกมาผลิตในประเทศจีนนะครับ โอเคครับก็มาแกะกล่องกันเลยนะฮะ โอเค นี่ครับพอเปิดกล่องมาก็จะเจอรอกนอนอยู่ใน อ่าตรงนี้เป็นวัสดุโฟมนะครับนี่วัสดุของโฟมนะครับก็ถูกเจาะฉลุแล้วก็วางตัวรอกนะครับ โอเค เราต้องมาเช็คสภาพของรอกก่อนว่ามันยังไงนะฮะ โอเคนี่คือรอกขออนุญาตวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แล้วก็ ข้างล่างนะครับ ก็จะมีนะฮะ นี่ก็คือแขนนะ แล้วก็มีอะไรนะฮะก็ เป็นคู่มือตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ อันที่สอง แล้วก็นี้เป็นสติกเกอร์นะครับของ KastKing นะครับก็สวยงามนะครับต้องการเอาไปติดนะฮะกระเป๋าเดินกระเป๋านะครับตกปลาหรืออะไรก็แล้วแล้วแต่เลยครับแล้วก็นี่ก็เป็นสติกเกอร์ที่ มีของเรื่องของวันที่นะครับ โอเคก็ในกล่องที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะ เรามาเริ่มดูที่ตัวคู่มือก่อนนะครับก็ คู่มืออันแรกนะครับก็เป็นคู่มือในเรื่องของ บอกในเรื่องของ block diagram นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเบอร์พันนะครับว่ามีอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีตัวเลขนะครับกับเราเขียนอธิบายว่าแต่ละตัวตัวเลขเนี่ยคืออะไรนะ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ สองพัน ถึงเบอร์ ห้าพัน นะครับรอกตัวนี้ รอก KastKing นะครับ Sharky สามเนี่ย ก็มีตั้งแต่เบอร์พัน สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วก็ ห้าพัน นะครับเป็นแบบ spinning นะครับก็จะมีนะฮะของ block diagram แล้วก็มีสัญลักษณ์แล้วก็ ตัวเลขที่บอกถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาดูอันที่สองนะครับคู่มือที่สองนะครับคู่มือเนี่ยก็คือเป็นแผ่นพับนะฮะไม่ได้เป็นเล่มมานะครับ แผ่นพับเนี่ยทำได้อย่างสีสันสดใสแล้วก็มอง เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่ารอกของเขาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ บอกถึงนะครับ การ warranty ของรอกนะครับ บอกถึงอุปกรณ์ที่ใช้ว่ามีรอกควรจะใช้น้ำมันนะฮะในการดูแลรักษานะครับนี่ก็คือการถอด spool ออกมานะครับวิธีการถอดนะฮะเขาเขียนอธิบายไว้นะครับแล้วก็บอกในส่วนต่างๆของตัวประกอบว่ามีอะไรบ้างมี spool นะฮะมีอะไรอยู่แบบไหนนะครับก็บอกให้เราพอทราบนะครับแล้วก็ how to ครับผมในเรื่องของ วิธีการใช้งานต่างๆนะครับของรอกครับผม นี่ฮะก็จะบอกมานะฮะ แล้วก็นี่ในเรื่องของ how to spool นะครับ line นะก็คือการโหลดสายเข้ารอกวิธีการผูกสายเข้าไปยังไงนะครับตลอดจนการโหลดสายเข้าไปนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในเรื่องของ การนี่ก็คือในเรื่องของ how to ในเรื่องของการตีนะครับตีแล้วก็การถือการในการใช้งานนั่นเองนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของบอกในเรื่องของสามารถเปลี่ยนแขนซ้ายขวานะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของ how to clean นะครับก็คือการรักษาทำความสะอาดหลังการใช้งานรอกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคู่มือเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยเราก็ควรดูศึกษามันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือการบำรุงรักษารอกนั่นเองนะครับ โอเคครับ เพราะว่าการบำรุงรักษาเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลรักษาได้อย่างถูกต้องนะครับรู้จักใช้อุปกรณ์นะครับ น้ำมันในการหยอดนะครับ ก็จะช่วยยืดอายุของรอกได้นะครับ โอเคครับ ก็คู่มือนะครับสองอย่าง ต่อไปเรามาดูที่ตัวรอกกันเลยดีกว่านะครับ ก็นี่ก็คือรอกนะครับ นี่ก็คือแขนนะครับ รอกตัวนี้นะครับก็ เป็นรอก KastKing นะครับ Sharky สามนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเบอร์ สองพัน นะครับ นี่ก็คือตัว body ของรอกนะครับ แล้วก็นี่คือตัวแขนนะฮะ แขนของรอกนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เบอร์ สองพัน นะครับ ก็เป็นแขน screw in นะครับ ก็คือหรือเราเรียกกันว่าแขนเกลียวนั่นเองนะครับ ก็มีความแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับ ก็ตัวแขนนะครับก็จะฉลุไว้นะครับ เพื่อลด น้ำหนักนะครับของตัวรอกและตัวแขนออกไปนะครับ ตัวจับนะครับ knob นะครับ น่าจะเป็นยาง อี วี เอ นะครับ ก็ จับแล้วกระชับนะครับ ไม่นุ่มนะครับ แข็งกระชับมือนะครับ จับแล้วเกิด การใช้งานที่ สะดวกนะฮะ สะดวกนะฮะ ง่ายนะครับ นี่คือตัวแขนนะครับ มาดูส่วนของตัวรอกครับผม รอกตัวนี้เนี่ยออกมาสักระยะใหญ่ๆแล้วฮะ แต่ว่าการออกแบบนะครับ สีสันนะครับ ในเรื่องของการออกแบบเนี่ย รอกเนี่ย ยังออกแบบมานะครับ ได้ ไม่ล้าสมัยนะครับ ยังดูสวยงาม ยังดูทรงสปอร์ต เขาเลือกใช้สีดำนะครับ เป็นพื้นหลักแล้วก็สีแดงนะครับ ในการตัดนะครับ ให้อารมณ์ความรู้สึกของ นักตกปลาเนี่ยเรื่องของความดุดันนะครับ น่าใช้งานนะครับ ของตัวรอกนะครับ สภาพโดยรวมของรอกที่ส่งมานะครับ ก็ ก็ถือว่านะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราลอง test นะฮะ ใส่แขนลอง test การหมุนดูนะครับ ว่ารอก มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ โอเคครับ ใส่แขนให้แน่นนะครับ แล้วก็ มาดูการหมุนกันก่อนนะครับ ว่าทำไมรอกตัวนี้ถึง แม้แต่จะออกมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังได้รับความนิยมกับ หมู่หมู่นักนักตกปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานน้ำจืดหรืองานทะเลครับ เรามาดูการหมุนของตัวรอกกันก่อนนะครับ นี่ครับการหมุนนะครับ ทำได้ดีมากๆนะครับ ลื่นนะครับ เงียบนิ่ง smooth นะครับ การรักษาสมดุลของรอกในในช่วงของการการแกว่งเนี่ย ถือว่ารอกทำได้ดีมากๆครับผม เนี่ยฮะ สิ่งที่สำคัญก็คือนะครับ การเก็บสายนะครับ การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของตัว spool เนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ เรามาทำความรู้จักรอกกันเลยนะครับ ในเรื่องของ option แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ รอกตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ สองพัน นะครับ ซึ่ง ลูกปืนที่ให้มานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือลูกปืนให้มาถึง สิบ บวกหนึ่งนะครับ ตลับหรือ สิบเอ็ด ตลับนะครับ รวมตีกลับนั่นเองนะครับ แล้วก็ น้ำหนักของรอกนะครับอยู่ที่นะครับ สองร้อย ห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมก็ถือว่า ก็ไม่หนักนะครับ แล้วก็ไม่เบานะครับ กับรอกเบอร์ สองพัน ถือว่า ก็ถือว่าใช้งานกำลังดีนะครับ ครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ในเรื่องของ option แล้วก็เทคโนโลยีของรอกนะครับ รอกตัวนี้นะครับ ให้น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ สำหรับเบอร์ สองพัน นะครับ ก็ถือว่า ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปใช้งานนะ ไม่ว่าจะเป็นการตีเหยื่อปลอมหรืองานหน้าดินก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมครับผม รอบของรอกหรือรอบของเกียร์นะครับ ก็คือการหมุนแขนหนึ่งรอบเนี่ย ตัวโรเตอร์เนี่ยก็คือจะหมุนครบ ห้าจุดสอง รอบ นั่นก็คือบ่งบอกว่า รอบตัวนี้ก็คือ ห้าจุดสอง รอบต่อหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งก็คือการหมุนแขนหนึ่งรอบนะครับ ครบหนึ่งรอบแล้วก็โรเตอร์ก็จะหมุน ครบรอบตรงเนี้ย ห้าจุดสอง รอบนะครับ แล้วก็ดูดสามารถดูดสายเข้ามาเก็บใน spool นะครับ กำลังเบรกนะครับ ตั้งแต่เบอร์พัน เบอร์สองพัน เบอร์สามพัน ตัวนี้นะครับ KastKing ให้มาถึง สิบห้า กิโลตั้งแต่เริ่มต้น ถือว่ากำลังเบรกที่ให้มานี่ถือว่า เอ่อ จะให้อะไรมาจากขนาดนั้นครับ เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พันเนี่ย หรือเบอร์สองพันเบอร์เล็กๆเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานเบาก็ได้งานหนักก็ดีนะครับ ซึ่งรอกณปัจจุบันนะครับที่ออกใหม่มานะครับอาจจะหารอก spinning ที่เบรก เริ่มต้นกับเบอร์เล็กๆเนี่ยให้ไปถึง สิบห้า กิโลเนี่ยถือว่าน้อยมากๆครับ แล้วก็ผ้าเบรกของเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นผ้าเบรกธรรมดาเป็นผ้าเบรกคาร์บอนด้วยนะสามแผ่น ถือว่าโอเคมากกับเรื่องของกำลังเบรกแล้วก็ผ้าเบรกครับสำหรับ KastKing นะครับ การจุสายนะครับก็เราสามารถได้ดูได้จากตัว บอกในตัวฝาปิดรอกนะครับ เพราะว่าในตัว คู่มือหรือข้างกล่องเนี่ยก็ไม่ได้บอกมานะครับ เขาจะบอกอยู่ที่ตัวฝาปิดรอกนะครับ อย่างเช่นนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยของสายที่ทำมาใช้ใน spool เนี่ย มีเส้นขนาดของเส้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม มิลเนี่ยก็จุสายได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ก็ถือว่าโอ้โหเยอะมากๆสำหรับการจุสายนะครับสำหรับ spool ของ เบอร์ สองพัน นะครับ โอเคครับก็ต่อไปนะครับเราก็มาดูในเรื่องของ เสียงของรอกนะครับ อันแรกเลยนะครับ เราก็มาดูเสียงฝาปิดฝาปิดเบรกเปิดเบรกกันก่อนนะว่า มันจะให้เสียงมากน้อยแค่ไหนครับ นี่ก็คือเสียงในการปิดเบรกนะครับ แล้วก็นี่คือเสียงเปิดเบรกนะครับ ก็ก็ถือว่าทำได้ดีดีแล้วก็ใสนะครับ เวลาที่เราปิดเบรกไปเรื่อยๆเนี่ย เสียงก็จะลดระดับลงไปนะครับ บ่งบอกถึงความแน่นนะครับ เวลาที่เราปิดเบรกนะให้ความรู้สึกนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ นี่นะครับ ฝาของรอกนะครับ ก็เวลาที่เราตั้งเบรกนะครับ ให้เหมาะสำหรับการตกชนิดของปลาสำหรับของเหยื่อนะครับ เวลาที่เราตกออกไปนะครับเผอิญว่าสิ่งที่เราตกได้ปลาที่เราตกได้เนี่ยเกินขนาดที่เราตั้งไว้นะครับ เราก็สามารถ จับนะครับฝาปิดรอกได้อย่างถนัด เพราะว่ามันก็จะยื่นมาแล้วก็ ออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถ จับแล้วก็บิดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ปิดเบรกได้อย่างโอเค เหมาะสำหรับปลาที่จะตกนะครับ ก็ถือว่าทำได้อย่างดีนะครับ ในเรื่องของเสียงของรอกนะครับเรามาดูเสียงของรอกก่อนนะครับ ว่าเป็นให้เสียงเป็นยังไงนะครับ เสียงนะครับนี่ฮะประมาณนี้ครับเสียงใสแน่นนะครับ ก็ทำได้อย่างโอเคเลยครับสำหรับเสียงของตัว รอกตัวนี้นะครับ ให้อารมณ์นะครับความรู้สึกในเรื่องของ นักตกปลานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับในกรณีที่นักตกปลาอยากจะ อัดสู้กับปลาหรือเจอปลาตัวใหญ่เนี่ยเสียงของรอกก็สร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกสนุกสนานนะครับสำหรับผู้ตกปลาได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับรอกเบอร์นะครับดูครับเสียงใสกิ๊กเลยนะฮะ นี่ปิดรอกนะครับฝาปิดรอกก็ถือว่าดังไม่แพ้กันเลยนะครับ โอเคครับ นี่นะฮะ ต่อไปครับเรามาดูในเรื่องของอ่าเริ่มรีวิวกันเลยนะครับในเรื่องของตัว spool นะครับ spool เนี่ยก็คือทำมาจากอ่าอลูมิเนียมครับผมนะฮะ spool เนี่ยก็มีช่วงกว้างสามารถจุสายได้เยอะแล้วก็มีความลึกอยู่พอสมควรนะครับก็สามารถจุสายได้เยอะ แกนกลางนะครับตรงใจกลางตัว spool เนี่ยก็ทำเป็นผ้าเป็นยางไว้นะฮะเพื่อที่ให้น้าๆนักตกปลาเนี่ยเวลาที่จะโหลดสายเข้ารอกเนี่ยผูกสายแล้วก็สายก็จะไม่ลื่นนะครับตามขอบ spool ที่เป็นวัสดุที่แข็งเนี่ยฮะก็จะมียางช่วยล็อกเอาไว้นะทำให้เราสามารถโหลดสายผูกสายได้อย่างดีนะครับแล้วก็ง่ายนะครับต่อการโหลดสายเข้ารอกนั่นเองนะครับขอบ spool นะครับตรงนี้นะครับขอบ spool เนี่ยใช้สีแดงในการ อ บอกว่านี่คือขอบ spool แล้วก็ตัวขอบ spool สังเกตดีๆนะครับว่าตัวขอบเนี่ยก็จะออกแบบมาให้ ลาดเอียงนะครับก็คือเวลาที่เราโหลดสายเข้าไปในเต็มรอกตรงนี้นะครับเวลาที่เราไปตีหรือตีเหยื่อหรือส่งเหยื่อไปเนี่ยสายเนี่ยก็จะชนนะครับเวลาที่เราส่งเหยื่อไปเนี่ยสายจะชนขอบเนี่ยน้อยนะครับเพราะความเพราะการออกแบบขอบรอกที่ให้มีความลาดเอียงเนี่ยก็สามารถให้น้าๆเนี่ยส่งเหยื่อนะครับได้ดีได้ระยะที่ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ spool นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับมันเบาอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เขาก็ออกแบบมาในเรื่องของ การเซาะร่องเพื่อลดน้ำหนักของตัว spool ลงไปอีกนะครับโดยใช้สัญลักษณ์ที่เป็น คล้ายๆกับส่วนหนึ่งของฉลามนะครับมีความสวยงามนะครับฝั่งทั้งสองด้านนะฮะนี่ฮะ ก็ฉลุไว้นะครับเพื่อลด ให้ทำให้รอกตัวนี้มีความเบาที่มากขึ้นนะครับก็ใช้วงกลมในการเก็บสายนะครับเวลาที่เราไม่ใช้งานนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะโอเคครับ มันต่อไปมาดูเรื่องของ Air Bell นะครับ Air Bell เนี่ย ถือว่าทำมาใหญ่พอสมควรก็ใช้สีแดงในการบ่งบอกว่านี่คือ Air Bell นะครับแล้วก็นี่ก็คือส่วนของ line roller ครับก็ถือว่า ราบเรียบลื่นนะครับแล้วก็บีบลงไปเนี่ยก็คือ ด้วย Air Bell ที่ค่อนข้างจะมีขนาดไม่ค่อนข้างแล้วก็คือแค่ Air Bell นี่ใหญ่เลยครับก็ให้ความรู้สึกว่าทนทานนะครับ Air Bell นะครับก็นอกจากนี้ก็คือจะยึดอยู่กับตัวโรเตอร์ทั้งคู่นะครับก็จะช่วยยึดไว้ให้โรเตอร์เนี่ยโรเตอร์เนี่ยมีความแข็งแรงที่มากขึ้นนะครับ โรเตอร์นะครับแล้วก็ตัว body ของรอกเนี่ยก็จะทำมาจากตัว วัสดุที่เป็นกราไฟต์นะครับผสมใยคาร์บอนนะครับเพื่อให้รอกมีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นเวลาที่เอาไปตกซุยกับปลาหรืออัดปลากับปลาใหญ่ๆเนี่ยตัวรอกเนี่ยก็สามารถดูดซับแรงนะครับทนการบิดเบี้ยวได้เป็นอย่างดีในเรื่องของ ตัวกราไฟต์แล้วก็ผสมใยไฟเบอร์นั่นเองนะครับ โรเตอร์ครับผมก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะครับแล้วก็การหมุนนะครับก็ถือว่าโรเตอร์เนี่ยหมุนได้อย่างสมดุลมากๆนะเห็นไหมฮะ รอกเนี่ยค่อนข้างที่พอเราหมุนไปเนี่ย การแกว่งของตัวรอกที่จะสายไปอย่างเงี้ยเนี่ยรอกเนี่ย นิ่งมากเงียบมากนะครับโรเตอร์ก็คือออกแบบมาทำให้ความสมดุลในการแกว่งเนี่ย ถือว่าน้ำหนักถ่ายเทได้อย่างโอเคครับผมนะฮะการขึ้นลง spool ก็ถือว่า smooth นะครับ นี่ครับตัวโรเตอร์ก็จะออกแบบมานะฮะได้อย่างสวยงามแล้วก็ มีการซ้อร่องตรงนี้นะครับเพื่อจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะก็ไม่ได้ซ้อร่องจนน่าเกลียดนะก็ยังมีความแข็งแรงอยู่นะฮะเวลาที่เราบีบเข้าไปเนี่ยก็ ก็โรเตอร์ก็แข็งนะครับโดยจะมี air bell เนี่ยเป็นตัวค้ำความแข็งแรงให้กับโรเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆครับผม ตัว body ของรอกนะครับก็จะมีนะฮะนี่ฮะรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ มีความขาตรงนี้มีความแข็งแรงนะครับเวลาที่ เราไปอัดกับปลาใหญ่ๆครับน่าจะให้ความทนทานนะครับแล้วก็ ให้เรื่องของ การใช้งานนะครับที่ดีนะฮะ ครับก็มาต่อในเรื่องของแขนนะครับก็แขนเนี่ยก็คือทำมาจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับก็ตัวแขนก็ให้ความแข็งแรงเป็นแขนชิ้นเดียวนะให้ความแข็งแรงแล้วก็ถูกเซาะตรงระหว่างช่องแขนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะออกไปเพื่อลดน้ำหนักนะครับก็ knob อย่างที่บอกไปนะเบอร์ สองพัน ก็ให้ความรู้สึกเวลาที่เราจับก็ให้ความรู้สึกกระชับนะฮะเวลาที่เราหมุนก็โอเคครับผม นี่นะครับ นี่ฮะ ลูกปืนนะครับตัวนี้นะที่ผมบอกไปตั้งแต่ที่แรกนะครับเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับสิบบวกหนึ่งรวมตีกลับนะครับก็บอกอยู่ตรงนี้นะครับสิบบวกหนึ่งนะครับเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับในเรื่องของตัวตำแหน่งของลูกปืนเนี่ยนี่ครับจากลูกที่ผมขึ้นนะครับก็จะ มีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดลูกนะครับก็นี่นะฮะ ก็อยู่ที่ knob สองลูกนะครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ใต้ spool สองลูกก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหกแล้วก็ลูกปืนตีกลับครับผมเจ็ด แปดแล้วก็อยู่ในห้องเครื่องเก้า สิบ สิบเอ็ดครับผมนี่ครับสิบเอ็ดลูกนะครับนี่คือตำแหน่งของตัวลูกปืนสแตนเลสที่ใช้งานนะครับซึ่งข้อดีของลูกปืนสแตนเลสก็อย่างรู้อยู่แล้วว่า มีความทนทานแล้วก็การการก็เรียกว่า ทนการเกิดสนิมได้ดีนะครับซึ่งนะครับณปัจจุบันเนี่ยรอกเนี่ย ถึงแม้รอกนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ก็ยังให้ลูกปืนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หลายปีที่แล้วเนี่ยให้มาถึงสิบเอ็ดลูกสิบเอ็ดเม็ดสิบเอ็ดชุดเนี่ยถือว่า ให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับในเรื่องของตัว มาส่วนในเรื่องของตัววัสดุที่ภายเป็นภายในนะครับก็ในตัวแกน spool นะครับก็จะทำตามมาจากนะครับ stainless steel นะครับซึ่ง จะมีความหนาขึ้นนะครับใหญ่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความหนาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของเกียร์นะครับของตัวรอกเนี่ยเกียร์ของตัวรอกเนี่ยก็จะทำมาจาก zinc alloy นะครับ drive gear นะครับก็ให้ความเบาแล้วก็มีความแข็งแรงนั่นเองนะครับเฟือง pinion gear นะครับก็ทำมาจาก brass pinion gear ก็คือทำมาจากทองเหลืองนั่นเองนะครับซึ่งผ้าเบรกนะครับก็จะเป็นสามแผ่นซ้อนเรียงกันนะครับอยู่ที่ spool เนี่ยก็ถือว่าเป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับถือว่า ให้มาดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานสำหรับรอกนะครับ ต่อไปนะครับมาเรื่องของ ในเรื่องของระบบกันน้ำครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า เค ไอ เอส เอส นะครับ หรือย่อมาจาก KastKing Institution นะครับ Shield System นั่นเองนะครับ โดยนะครับ KastKing ก็ใช้นะครับวิธีการเนี่ย โดยใช้ทำร่องดักน้ำนะครับบนตัว body นะครับที่เข้าเครื่องตัวนี้นะครับทำเป็นร่องเล็กๆนะครับเพื่อ เวลาที่เราไปตกปลาเนี่ยน้ำเนี่ยมีโอกาสที่จะซึมผ่านตามขอบตามร่องเนี่ยเขาทำให้ร่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอยดักน้ำซับน้ำเอาไว้ไม่ให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปใน body อยู่แล้วนะครับเพราะโดยปกติเราออกแบบ body เนี่ยหรือว่ารอกเนี่ยเราก็ น้ำจะถ้าเกิดเราไม่ได้แช่นะครับเราก็ไม่ได้ไปแช่หรือไปจุ่มน้ำเนี่ย น้ำก็จะเข้า body ได้ยากอยู่แล้วนะครับร่องตัวนี้ก็ทำหน้าที่คอยดักน้ำนะครับที่จะคอยซึมผ่านจากเข้าไปในทำลายตัว body อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ตัว ตัวฝาปิดรอกนะครับตรงนี้ครับเขาก็จะใช้ในเรื่องของ นี่นะฮะ ยางนะครับปิดนะครับตรงขอบนี่อีกทีหนึ่งครับเมื่อเราปิดนะครับเข้าไปนะฮะเห็นนะฮะยางนะครับตรงนี้เป็นขอบยางนะครับ นี่นะฮะ ใครจะเสริมโดยการนะฮะนี่ก็ มีนิดนิดนึงนะครับก็ไปทาน้ำมันเพิ่มก็ได้นะเพื่อ อคอยช่วย ดักน้ำนะครับกันน้ำนะครับระหว่าง ฝาปิดรอกก็ได้นะครับ ก็นี่นะครับก็ให้มาสองจุดนะครับในเรื่องของ ร่องกันน้ำนะที่ body แล้วก็ตรงฝาปิดรอกครับผม นะฮะก็ถือว่านะครับ เป็นรอกที่มีระบบกันน้ำนะครับสำหรับ รอกราคาพันกว่าบาทนะครับ โอเคครับเราก็มาสรุปกันเลยนะครับรอกตัวนี้นะครับก็เป็นเบอร์ สองพัน นะครับให้กำลังเบรกมาถึงสิบห้ากิโลแล้วลูกปืนสิบบวกหนึ่ง นะครับก็แม้ว่าจะออกมา เวลาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับรอกก็ยังคงน่าใช้อยู่นะครับตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ KastKing อยู่เหมือนกันนะครับตัวหนึ่งเป็นเบอร์พันนะครับก็เดี๋ยวจะหยิบโชว์ให้ดูนะครับว่าอ่า มันเป็นยังไงครับ นี่ครับก็คือเบอร์พันของผมนะฮะ ก็ก็ยังใช้งานได้ดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาก็ผมใช้สาย พี อี ศูนย์จุดแปด ไว้นะครับ ก็งานงานเบาก็ได้งานหนักก็โอเคครับ เพราะด้วยกำลังเบรกนะครับ ตั้งแต่เบอร์พันให้ไปถึง สิบห้า กิโลนะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับรอกนะครับถึงแม้ว่าจะมีระบบกันน้ำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ฝารอกแล้วก็ตัว body เนี่ย สิ่งที่สำคัญใช้งานเสร็จนะครับ เราก็ควรเอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างในทิศทางเดียวคือเปิดไหลลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามร่องนะครับ ตามจุดเคลื่อนต่อตามจุดเคลื่อนที่พวกนี้นะฮะตามจุดรอยต่อพวกนี้เนี่ยก็ผมก็ใช้น้ำมันซิงเกอร์นะครับในการหยอดแล้วก็เช็ดออกนะครับ ก็ทำให้รอกของผมเนี่ยนี่ฮะก็ยัง นิ่มลื่นอยู่เลยครับสามปีนะครับ โอเคครับนี่ฮะ ซึ่งนะครับ เมื่อเขาให้กำลังเบรกนะลูกปืนมาสิบบวกหนึ่งเนี่ยผลของการใช้งานของรอกเนี่ยถึงแม้มันจะยาวนานเนี่ยออกมานานแล้วก็ตามเนี่ย รอกก็ยังหมุนลื่นด้วยลูกปืนที่ให้มาถึงสิบบวกหนึ่งตลับนะครับถือว่าเยอะมากๆกำลังเบรกนะครับผ้าเบรกเป็นคาร์บอนให้เบรกกำลังสี่สิบห้ากิโลเนี่ย ตั้งแต่เบอร์พันจนถึงเบอร์สามพันเนี่ย ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับจะนานาที่จะต้องการเริ่มต้นนะครับสำหรับนานามือใหม่ มีลางบน้อยๆพันกว่าบาทเนี่ย มีระบบกันน้ำมีลูกปืนถึงสิบลูกมีเบรกถึงสิบห้ากิโลสามารถนะครับนำไปใช้ในการตกกระช่อนตกชะโดหรือแม้แต่กระพงนะครับหรือจะไปใช้งานชายฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหน้าดินงานตีเหยื่อปลอมตกปลาสากนะครับหรือจะเป็นตกปลาเก๋าเนี่ย เบรกเนี่ยให้มาอย่างเหลือเฟือแล้วก็มีระบบกันน้ำมาให้นะครับ ถึงแม้ว่าระยะทางระยะเวลามันมานานแล้วเนี่ย รอกตัวนี้ก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็ผมก็ยัง ก็ยังโอเคกับรอกตัวนี้อยู่นะครับนะฮะลองดูนะครับสำหรับน้ามือใหม่แล้วก็ น้าที่มีงบนะครับจำกัดนะครับและต้องการหารอกที่ เหมาะสำหรับใช้งานหนักก็ง่ายก็ได้งานเบาก็ดีนะครับก็นี่ครับ KastKing Sharky ทรี ครับ ทุกวันนี้ก็ยังคงโอเคอยู่ครับผม ครับลองดูนะครับเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจครับก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรอก นะครับอของ KastKing Sharky ทรี เบอร์ สองพัน ไว้เพียงเท่านี้ครับ ส่วนที่เหลือผมก็เดี๋ยวต้องไปโหลดสาย พี อี นะครับก็ให้กับน้าเขานะครับอาจจะต้องใช้วิธีการลอง spool นะครับเพราะว่าน้าเขาซื้อส่งให้ผมเส้นเดียวแล้วก็มีความยาวที่ ร้อยเมตรครับผมก็โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับสวัสดีครับ